กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเป็ด ลาบเป็ดแซ่บๆ ลาบเอง ซื้อเป็ดมาลาบเอง อันนี้คั่วก้อย สมุนไพรใบมะกรูดทอด อันนี้หน่อไม้ภูเขา หน่อไม้เหี้ย แซ่บอยู่ ก็พี่น้องกินข้าวกับลาบเป็ดแซ่บๆ ก็ได้กินเลย แต่ก่อนกินประจำเด้ แซ่บจนข้าวเหี่ย หน่อไม้ก็อ่อนๆ แตงก็อ่อนดีพี่น้องมึง แตงปลอดสารพิษเด้อ <coughs> อันนี้หากินได้จากรอบบ้านเรา เกษตร ตัดสิน ริมรั้ว อันนี้ขี้หน้า กินบ่เป็น
แม่น ขี้หน้าอยู่เลย ผักฮาด
ผักฮาด กินบ่เป็นเหมือนเราที่นี่ แล้วแค่นี้ เอาแค่นี้ก่อนนะ ถามกัน บ๊ายบาย